สวัสดีค่ะพวกพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาพวกพี่น้องไปเก็บพริกที่ปลูกไว้อยู่สวนนะคะก็ขึ้นบ่หลายดอกค่ะพวกพี่น้องแต่ว่าสิฟ้าวไปเก็บเข้ามาอันแช่ช่องฟรีซหรือว่าช่องแข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวเนาะค่ะก็คือแบบว่าฝนตกแทบจะทุกมื้อเลยนะคะตอนนี้บะเขือเทศก็เก็บบ่ทันน้อยๆสวนสองสามต้นนะคะเก็บบ่ทันก็เน่าถิ่มหมดนะคะอันเดี๋ยว Tukta สิพาพ่อพี่น้องไปเก็บบักพริกนะคะบ่หลายดอกค่ะแต่ว่าสิไปเก็บไว้เสียดายฝนตกเราเขาเน่าถิ่มแหมอันนี้ก็ต้นบักเขือเลยค่ะต้นบักเขือม่วงนะคะบักเขือยาวปลูกไว้นะคะอันที่ปลูกไว้อยู่สวนบ่ขึ้นเลยค่ะพ่อพี่น้องก็เลยแบบว่าเอามาปลูกใส่กระถางไว้เนาะค่ะปลูกใส่กระถางก็คือสีขึ้นอยู่เด้ค่ะพ่อพี่น้องเนี่ยค่ะมีอยู่สามต้นเขาก็ <laughs> ดับแนวไปต้นหนึ่งเนาะค่ะเหลืออยู่สองต้นนี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นต้นกะเพราข่อยเอามาจากบ้านพี่บุตรนะคะแล้วก็เอาแบ่งไปปลูกไว้อยู่ตรงสวนน้ำเนาะค่ะอันนี้ก็คือต้นเลมอนนะคะต้นเลมอนนะคะผมปลูกไว้เบิ่งจักสิได้กินบ่ได้กินพ่อพี่น้องเอามาปลูกไว้แบบว่าพ่อได้เนี่ยค่ะอุ้ยพ่อได้เด็ดใบหอมเนาะค่ะเนี่ยเดี๋ยวถ้าหน้าหนาวนี่ก็สิเอาเข้าในบ้านหมดเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นต้นผักแมงลักเนาะค่ะโอ้ยว่าสิมาเด็ดใบแล้วก็เอาไปลวกเขาช่องฟิตไว้เนาะค่ะก็บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่โอ้ยเบิ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะข้าเฮ็ดแต่วิดีโอให้พ่อพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะกระถอนยงถอนหญ้านำพ่อพี่น้องอันนี้ก็ต้นผักชะอมข่อยพ่อพี่น้องสองต้นเนาะค่ะต้นหนึ่งก็ให้หมู่ไปแล้วเดี๋ยวก็สิเอาอีกต้นเนี่ยให้หมู่ไปอีกเนาะค่ะเพราะว่า Tukta กินชะอมบ่ค่อยถูกเนาะค่ะหมายถึงว่ากินชะอมสดเรามีความรู้สึกว่ากินบ่ถูกกินพิษกระบูนแพทพิษแม่ลูกอ่อนนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิเอาให้หมู่ต้นหนึ่งนี่ก็ต้นผักอีตูนะคะแต่ว่าบ่เป็นหยังอันนี้เขาขึ้นเม็ดแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวก็ยังมีอันผักอีตูที่ต้นน้อยๆอยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็สิเด็ดพวกนี้นะคะไปอ่าอ่าไปเข้าช่องฟิตไว้ไปลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นแล้วก็ใส่ถุงเขาแช่แข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะคือบักพริกนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็มาเก็บพริกกันเลยเนาะบักพริกอันนี้ <laughs> อันบ่ได้เอาเข้าช่องฟิตอ๋อหมายถึงว่าบ่ได้ลวกคือผักอีตูเด้อค่ะอันนี้ก็สิเก็บไปเข้าช่องฟิตไว้โอ้ยเบิ่งอันต้นบักพริกอันนั้นข่อยพวกพี่น้องเบิ่งแน่ลมมากโค่นเกือบล่มเนี่ยค่ะเขาหนักหลายเบิ่งแน่ต้นก็เลยสิล่มเมิดเบิ่งแน่ก็ฝนตกเล่นแซะๆอยู่นี่ค่ะแต่ว่าสิฟ้าวมาเก็บออกเขาสิได้ขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ Tukta เก็บไปแล้วรอบนึงบักพริกเนี่ยอันแล้วก็บักพริกพันธุ์นี่ข่อยบักพริกพันธุ์ยาวยาวเด้พวกพี่น้องพี่เห็นบ่หน่วยมันนี่หน่วยนี่ยาวยาวคุณเห็นบ่เห็นบ่ค่ะหน่วยยาวอีหลีเด้นี่พันธุ์นี่พันธุ์บักพริกยาวเนี่ยค่ะเห็นบ่มีแต่หน่วยยาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก็บไปเข้าช่องฟรีซไว้นำกันมืดโอเคนะคะ Tukta ก็สิขอจบคลิปวิดีโอนี่ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวสิเก็บบักพริกที่เขากำลังสุกขึ้นมานี่ไปเข้าช่องฟรีซไปแช่แข็งไว้ก่อนนะคะจังได Tukta ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็การที่ให้การสนับสนุนทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ